วันหยุดยาวนี้ใครยังไม่มีแผนจะไปไหนนะคะ แนะนำมาที่งานนี้เลยค่ะ กับงานสัปดาห์ข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ มาเดินเที่ยวชมงานนะคะ ชิมของอร่อยๆ และยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากบูธโตโยต้าอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธโตโยต้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโปรอะไรเด็ดๆกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และเมื่อจองรถภายในงานนะคะ สามารถลุ้นรับของรางวัลมูลค่ามากกว่า 800,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนะคะ รถจักรยานยนต์นะคะ รวมถึงบัตรเติมน้ำมันอีกด้วยค่ะ
และนอกจากนี้นะคะทาง TMC นะคะก็ได้ร่วมกับบูธโตโยต้านะคะมาโชว์ชุดแต่งด้วย เดี๋ยวมีชุดแต่งอะไรบ้างตามไปดูกันนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ มาที่คันแรกกันเลยค่ะ จัดเต็มรอบคันกับชุดแต่ง Corolla Cross นะคะ
เป็นชุดแต่งวาซูมาเอกรอบคันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคันไฮไลท์ของงานนี้เลยค่ะ และนี่คือคันไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
แบบ
นั่นก็คือ Yaris Ativ GR Sport นะคะ ที่ใส่กับชุดแต่ง
ได้68 Edition นะคะ ซึ่งชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดของ TMC AUTO WORK เลย สนใจนะคะ สามารถมาดูงานจริงได้ในงานนี้ได้เลย
สำหรับสายกระบะซิ่งนะคะ เราก็มีมาโชว์ด้วยเช่นกันค่ะ กับชุดแต่ง Wazuma X กับ Revo Z Edition นั่นเองค่ะ
บอกเลยนะคะว่าสายซิ่งสายสปอร์ตห้ามพลาด
สำหรับกระบะสายบรรทุกนะคะ เราก็มีชุดแต่งมาด้วยกันค่ะ
เป็นชุดแต่ง Wazuma X Hilux Champ แบบนี้เลยค่ะ
งานยังมีถึงวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวานี้นะคะ ใครอยากจะมาเดินเที่ยวชมงาน อยากจะมาดูชุดแต่งสวยๆ ก็แวะมาได้ที่บูธโตโยต้าเลยค่ะ
หรือสนใจชุดแต่งสามารถติดตามเราได้ตามช่องทางด้านบนนี้ได้เลยค่ะ